วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มาพูดถึงคนดังในวงการบันเทิงที่ปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเรียกเป็นบ้านใช่ไหมบ้านก็คือสังกัดสังกัดใครสังกัดมันอย่างน้อยเนี่ยก็จะมีกันแบบอ่ะสี่ห้าคนขึ้นไปอะไรแบบนี้นี่เรากำลังพูดถึงบ้านของพี่หวานเจี๊ยบนะคะที่เขาดูแลอยู่จริงๆก็มีหลายคนทั้งแบบ
ใช่ครับ โอ้ เยอะ
แม่แม่ชมแม่ชมพู่อารยานะคะพี่คริสหอวังอะไรแบบนี้เนี่ยบ้านนี้เขาดูแลแต่ละคนคือแบบโอ้โหซุปตาทั้งนั้นแล้วล่าสุดก็คือคู่จิ้นพีพีบิวกิ้นค่ะ
อ่า ใช่ครับงานนี้ครับรุ่นพี่ในสังกัดครับอย่างพี่คริสหอวังนะฮะนอกจากจะดีใจแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆแล้วก็ขอแอบเมาส์พี่หวานเจี๊ยบหน่อยละกันครับต้นสังกัดของเรานะฮะบอกว่าจริงๆแล้วพี่หวานเจี๊ยบเนี่ยเป็นแฟนคลับพีพีบิวกิ้นเนี่ยมานานแล้ว
โหสุด สุดมากปลื้มมาก
ชื่นชอบมานานแล้วจนวันนี้ขยับขั้นครับไม่ได้เป็นแค่แฟนคลับก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวฮะให้กับพีพีบิวกิ้นสมใจแล้วล่ะครับ
บนไดจากแฟนคลับสู่ผู้จัดการ ไม่หรอกจริง ๆ คุณหวานเจี๊ยบอะเขาเขาก็สนิทกับทีมผู้จัดการเก่าอยู่แล้วอะค่ะของน้องๆ เวลาเราจะหาผู้จัดการเนาะเราก็ต้องคุยกับคนที่เราสนิทใจอะพอมันปรึกษางานกันไปปรึกษากันกันมาอะไรอย่างเงี้ยน้องๆเขาก็เปิดบริษัทของเขาซึ่งมีคุณหวานเจี๊ยบไปช่วยดูแลเขาเอ็นดูน้อง เพราะว่าจากละครด้วยจากเรื่องจริงด้วยจากผลงานของน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ติดตามเหมือนแฟนคลับจริง ๆ เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดต้องให้พูดเรื่องงานอ่ะเขารู้เรื่องค่ะพี่หวานเขาก็เป๊ะอยู่ ทุกคนก็รับรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยินดีมากๆเพราะน้องทั้งสองคนก็น่ารักมากค่ะบ้านเราใหญ่มากใหญ่ใหญ่เพิ่ม
โอ้โหเด็กในสังกัดพี่หวานเจี๊ยบดูฮะนี่แค่แบบพีพีบิวกิ้นยังมีตัวใหญ่อีกฮะตัวแม่อย่างพี่ผู้ชมพู่นะครับพี่คริสหอวังแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายครับสมใจอยากแล้วล่ะครับพี่หวานเจี๊ยบเชื่อว่าตอนนี้แฟนคลับแฟนคลับของพีพีบิวกิ้นก็คงจะดีใจเช่นเดียวกันเพราะว่าพี่หวานเจี๊ยบหางานเก่ง
เยอะหลายคนใช่ ไม่แล้วก็สบายใจไงที่แบบเออมีคนที่รักน้องชื่นชอบน้องเป็นแฟนคลับอยู่แล้วแล้วมาเป็นผู้จัดการด้วย
อืม ใช่ เข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับด้วยกันเองอ่ายังไงก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับพีพีบิวกิ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ